สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของป้าไพบ้านนาพาเพลินพาเลาะเนาะค่ะ อันนี้ป้าไพก็ทำความสะอาดหลังบ้านเนาะค่ะ รู้สึกว่าฝนตกดีหญ้าก็หกค่ะพี่น้อง ป้าไพก็เมื่อยเนาะค่ะ ตัดแล้วก็ขึ้นคือเก่าเนาะค่ะ ตัดแล้วก็ขึ้น เสียเอา อันนั้นเอาก็เมื่อยเนาะค่ะ เสียเสียน้ำเน เสียหญ้าน้ำเนเนาะค่ะ แล้วก็ ใส่วิธีผ้าเต็นท์เด้อค่ะพี่น้องเด้อป้าไพมีวิธีค่ะ หลังบ้านหกๆเอาผ้าเต็นท์ที่เฮาเหลือใส่เนาะค่ะ ที่ขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะคะ เอามาปูหลาบกับหญ้า คือแบบนี้แหละค่ะ แบบพี่น้องเห็นอยู่นี่แหละค่ะ เอามาปูหลาบกับหญ้าที่หกๆเพิ่นจะตายเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะป้าไพเปิดออกจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ หญ้าตายหลาบเลยหกๆคือหมองหันล่ะค่ะ หกหกคือจังสันล่ะ เอามาปกนี่แปลนเอิดเติดเลยค่ะพี่น้องปลูกของได้ อันนี้ป้าไพก็สิปลูกบักทั่วใส่เนาะค่ะเนาะถั่วฝักยาวเนาะ หญ้าตายเบิดแล้วค่ะพี่น้อง กำจัด กำจัดโดย ผลพลอยได้ของเขาเนาะค่ะเนาะเอาผ้าเต็นท์ปกค่ะพี่น้อง มีผ้าเต็นท์หลายๆเอาปกไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะ ป้าไพก็เลยยีดอนนี่เนาะค่ะเนาะเลยยีดอนนี่ เดี๋ยวก็สิเฮ็ด เดี๋ยวก็ สิหาแนวมาปกหรือว่าจะถากเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ว่างจากทางไฮก็เลยมาทางบ้านค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มีวิธีเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะมาบอกพี่น้องเนาะ โดยเอาผ้าเต็นท์ขาหญ้าค่ะพี่น้อง <laughs> ทางอ้อมค่ะพี่น้องเอาปูไว้ ประมาณจักครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะอยากให้ตายค่ะคือเดือนหนึ่ง ปูทิมไว้เลยค่ะ ป้าไพ เครียดแห้งค่ะดอนนี่หกคักนี่หญ้าเครือเนาะค่ะ เอาเดือนหนึ่งเลยค่ะแป้นเอิดเติดตายเรียบตายเรียบได้ค่ะพี่น้อง คือจังซี่แหละค่ะ เนี่ยป้าไพก็เสียถั่วฝักยาวมาใส่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้เด้อค่ะเด้อจากช่องของป้าไพเด้อค่ะฝากช่องน้อยๆของป้าไพนี่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ